สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะมารีวิวของเล่นโจรสลัดถังโจรสลัดนะคะ แกะเลยค่ะ แกะนี่สิลูกอุ๊บ ว้าว ออกมาออกมา
แม่
ตัวอะไรคะ
แม่ แม่
แม่ไหนไหนไหนขอดูหน่อย โอ้นี่คือโจรสลัดนะคะ ค่าตาเดียวด้วย ถังออกมาเอาถังออกมา วางไว้ ไหน เอาถังวางลูก เอาถังวางเอาจะกดนี้ลงไปก่อนกดนี้ลงไปก่อน ป๊าก็เอาโจรสลัดใส่ลงไป มาผัดกันเสียบนะคะ เสียบเลย ให้นานาเสียบก่อน เสียบเลย ป๊าเสียบมั้ย ป๊ามั่ง นานาเสียบ นานาเสียบ ดันเข้าไปสิลูก นั่นแหละ ป๊าเสียบบ้าง ตานานา เสียบเลยเสียบตรงไหนตรงนี้ ไปเข้าไป โอเค ป๊าเสียบ ตานานา เสียบ เสียบตรงไหนดีคะ ตรงนี้ค่ะ ไป ตาป๊า ว้าย ป๊าแพ้เลยทำโทษไงดี ตีมือ โอ้ยเจ็บเลย ป๊าแพ้นานาเลยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ป๊าไม่ยอมหรอก
นานาเลย
ใส่ลงไปใหม่ นานาเสียบก่อนเลย ป๊าเสียบ โอ้ยแพ้อีกแล้ว แพ้นานาอีกแล้ว ตีมือ อะไรเนี่ยแพ้สองตาติดกันเลย ตาใหม่ดิ โอ้ถ้าแพ้อีกทีนี่ยอมละ
นา
เสียบค่ะ ตาป๊าป๊าบ้าง เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ยอมแพ้ละตีมือ โอ้ยแพ้นานาตลอดเลยไม่ไหวไม่ไหว อ่ะ ไปแล้วค่ะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ bye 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 ก่อน bye bye มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ